แล้วไม่นี่เจ้าพ่อเจ้าแม่เอ้ย บ่ให้จื้นบ่ให้ช่วงลูกหลานเด้อ
ขึ้นกันได้
สองคนมันคือ
ก็ได้
อยู่ครูตั้งหน้าบัด
โอ้
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
เออ
ฟ้าหันมา
นำเลยบัดนี้
ออกมาออกมา
เอาไม้ตัวนี้ใส่
มาแน่ไป
บ่สิจับ
เออมาเอซิแน่
โทรพาไม่เฮียได้บ่บัดนี้
เอาเนี่ยด้วย เอามาทำต่อเลย ต่ออ่อนอยู่
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวเก่า พบพ้อกันมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ยังอยู่เฮือนบ่าวพัดคือเก่าเนาะพอดีว่า เฮาก็ได้ปูแป้นปูพื้นไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะตอนนี้ก็ทางเพิ่นก็ตีไม้คางหรือว่าไม้เส้นเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิเข้าไปหาเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นแนวใด โดย
แอมแล้วยันเอาเพิ่นเข้าบ่ได้
จังใดเนาะนี่เอาสบายดีเด้อ
สาวมุกดา
โดยจังไดบัดนี้ แล้วเอาขึ้นก่อนนะ สบายดีเด้อทางเอ้ยล่ะเพิ่น เด้อ <coughs> โอ้ยเอานี่ขึ้นก่อนบ่
เอาขึ้น
เอาเสร็จก่อนซะเสร็จก่อน
เสร็จแล้วจะเจียวน้ำล่างบ่พัด
ตัวนี้บ่เฮาก็มีแต่จุ่มน้ำใส่กระซ้ำเท้าลากแล้วเพิ่นจะเปื่อยเด้
โอ้ ถ้าเฮาล่างเนี่ยเปื่อยเนาะ ตะกี้เอาเปิดน้ำโอ้ตัวนะบ่พัดเป็นเจี้ยเนาะ เจี้ยที่เพิ่นติดบังไฟในบ่พัดได้แม่นบ่
อันนี้บ่เจี๊ยบแม่นเจี๊ยบเพิ่นติดสารติด
ติดบังไฟติดหยังเนาะ บัด รักษา มานี่เฮาก็สิได้ย่อขึ้นมัน
เอาขึ้นก่อนแล้วจะค่อยแอมบ่
โดย
เด้อสมุกเด้อ
เอาเลยแล้วขอคือมานางตรงค่ะ
แต่เฮาก็ขึ้นแล้วเฮาก็แอมบัดนี้
อื
แอมแล้วก็นั่น
โดย
เอาขึ้นแล้วพัดทับคุณบอกไป
เอ้า
โดย
อุ้ยตาย
ไปเด้อบัดนี้ขึ้นเฮือนขึ้นซ่านแล้วบัดนี้เจ้าพ่อเจ้าแม่เอ้ย บ่ให้จื้นบ่ให้ช่วงลูกหลานเด้อให้ดีให้เศร้าซะบัดนี้ เอาขึ้นไปเทิงก่อนเดี๋ยวเครื่องของแหวดสิหาน้ำล้างบ่พอกะจังหวะกันใหม่ โดย
ขึ้นไปย่อทั้งเทิงเอ้ยล่ะขึ้นได้บ่ ย่อทั้งเทิงย่อทั้งเทิง
ลมอยู่บ่พอพัด
ล้มล้ม
อยากอ้อยเฮ้ย
แพงบ่
เออหันไปหูก่อนต้องหันถอยหลังอยู่ บ่แม่น
ไม่ใช่ขอได้ใด
อ้าวมันก็คือวิทย์อยู่หึ
เออเข้าลมอยู่ลมอยู่ เอาเลยเลย
เอาทางหน้าเขาก็ได้ลม
ลมอยู่ลม
ลมอยู่ลมอยู่
เพิ่นกับบ่ได้อ้วนพ่อได้หุ่นดีอยู่
เอออันแรกเพิ่นสิเอาห่อขึ้นก่อนเนาะทุกคนแล้วก็ค่อยแอมบัดทีนี้เนาะ
เลย
เอายังไปหูก่อนเฮ้ย
เอาคือเพิ่นไปตรงแดดแท้เพิ่นบ่ฮ้อนแดดบ่ โอ้เอาเข้าในเลย
อุทลาธรรมมาอุ้ย
ไปเซายัง อย่าหาเห็น
ต้องคือเวลาอันย่อ
โอ้ทางน้องมวยเพิ่น
แม่อยู่ สัมภาษณ์แม่อยู่แซ่บบ่
ก็มะกล้วยนี่มันหวานพิเศษเด้แต่ว่าถ้าผู้ใดกินมีบุญวาสนามันจะได้กินมะกล้วย
ปลาบ่ทา เจ้าบ่อยากมีบุญวาสนาบ่
มันหมดทุก
มากล้วยเหี่ยว
แสดงว่า
โดย
หวานพิเศษ
มามามาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
โชคลาภเจ้าบ่ได้ ยุคอันนี้คือปึ้มมันไม่ โชคไงเจ้ากระแตกบึ้มเลยแล้วนี่
สามตัวตรงเด้อ
ไปทางใด
ปัจฉิมาสาสาวมุกดาถึงรางวัลที่หนึ่งอยู่แล้วบัด
โอ้ยสาธุเนาะ
สาวมุกดาเนาะ
โดย
ไม่ได้บ่พัดเนาะ สั่งบ้านให้พ่อ
อย่าสั่งอยู่นี่ได้บ่ทา
บ่โอ้ยขันลาบ่ถึงรางวัลที่หนึ่งแล้วยังสั่งให้ใหม่
เนาะทำถึงว่าท้าบ่
เมื่อนี้ให้อันให้ลูกให้หลานเนาะถึกหกโต
เอ้ามะกล้วยนี่กินแล้วมันหัวเนาะนี่ค่ะ
มากล้วยใส่ซ่าไปจักบ่
บ่ได้แม่นกล้วยได้พี่บ้านละคน
โอ้ยบ่ได้แม่นว่าบ้าได้ใครได้กินมะกล้วยนี่ถือว่ามีบุญวาสนาได้
โอ้
โดยเลย
แล้วเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเนาะ
เอาไปต่อกันเลย
เออ เอาแอมเลยบาทนี่
แอมเลยบ่พัดมัน
ด้วยล่ะไอ้คนที่ฮักอันหนึ่ง
เอา เขาบ่ได้ตีชื่อไปตีก็ตีนะหมายว่า
โดย
เพิ่นงัดจักเพิ่นงัดอะไรหยังวะ ใช้เมาค่ะ
น้องมือจับกล้องให้
โตอันนั้นบ่มีบ่เอ้ยล่ะ
ง่ายนะบ่ได้บ่
อันใหญ่ๆนี่หั่นนะเด็กกระปะเจ้าน่ะ
เพิ่นบ่มัก
โตอยู่ในเรือนครัวหั่น
โอ้
เพิ่นมักของน้อย
โอ้
เดี๋ยวแป้นตัวนั้นไม่เงียบโลด
เว้าเรื่อยเด้อค่ะพี่น้อง
โดย ไม่แอบโลด
เอายังมาบาดนี้
อ๋ออยู่ขนาด ตรงมาแต่
ไม่ตีอันข้างนะไปจักบ่
ตัวบนทางสังกะสีหั่น เรื่องเงินครัวหั่นแอบโลดคาเนี่ย
ไปใส่เลยเนาะ
สบายเนาะ เอาโลดมันยาวหั่นเอาโลด
โอ้โน
ข้าว ปัก นี่มาใส่กล่อง
ตั้งแล้วตั้งแล้วตั้งโลดตั้งโลดฮะ
สั่งอะไรค่ะ
ปลาซิ่ง
โอ้
โอ้ยแล้วแล้ว เขียนไหมรู้ได้หรอ
แม่นเฮ้ยพวกนี้ไปดู
นะเป็นตัว จะมี
เปิดซีแอมให้มันแล้วเลย
โอเค
ถ้าว่าท่านก็อยากย้ายห้องเลยอย่าเอา
อ๋อโอเคโอเค เอาสวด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 ฉัน
คันส่วนนี่ก็ทำบทโทษกันจะเป็นมืออื่น
เนาะ
พวกเขาอยากเร่งด้วยกัน
แม่นแม่นเร่งเร่ง
ก็จะเอาขึ้น มันแล้วแล้วจะเอาขึ้นน้ำลัง
ขอเสาหลาไว้จะได้ให้มันอยู่ก่อน
เออ
บอกได้ไปปุ้ง
เอามาพอแห้ง
ไปเลย ไปกี่อิ่มมาเลยนะ
ต้องไปแล้วไอ้น่ะ
แต่เมื่อคืนนี่ผมเองผมอาบน้ำ ครับ
เลย
เอาให้ทับเลยตีเลย
เดิน60
แต่ได้เองผมอาบน้ำได้แต่เมื่อคืนเอง
เอ็งเชื่ออีกไหม
60 ปลาย มันลื่นมันนึงเปลือแข็งเนาะบ่
โอ้ ไม่เส้นใส่เบิดแล้วเราอ่ะยังใส่อีกบ่สุดนี่ บ่ต้องใส่ก็ได้ที่บ่
พอแล้วเขาก็อัดกับกระบอกเสาเลย
เจ้าเซ็นอยู่หม่องไหนคอยไปเซ็นน้ำ
เสา วันนี้คนตีเรืออันเดียวติ
แม่คนตีอันเดียวเสาหลา
โอ้ย เอา
ฮักอัน
จริงบ่เลยโอ้ว่ะ เอามาเบิ่งมัน
จะได้จะสาวลาโซทิมเลย
โอ้ยมันลื่นหน่อยนึง เอามันลื่นหน่อยนึงด้วย
ดีแล้วได้ขึ้นเลยเด้
อ้าวก็เลยขึ้นแล้วจังหวะ
ผู้ทางอ้ายเฮา <coughs> สบายดีเด้ออ้ายเด้อ
สบาย
หากะมาบ่
เข้ม
เอา
บ่ได้นี่บ่มื้อนี้ ฮะ อยากสิไปทางไหน
โดย
บ่ได้นี่บ่โอเคอยู่บ่
ธรรมดาอยู่ ผ่านมื้อนี้ไปก่อน
จังว่ากันเด้ได้ขึ้นเลยเด้
โดย
ทางนี้บ่ทางสามมุกบ่มาเฮ็ดให้นี่
โดยอ้าย
เบาดีอัน บักข้าวบ่
บ่หอมหอมหอม โดยโดย
รีบว่าคือก่อยหอม
หอมหอม
หอมบ่บ่แม่นกินผักคาได้เด้อกินไม้
กินไม้บ่นี่นะอ้าวเฮากินผักคะได้บ่
กินไม้อ้าย
เฮ็ด
ข่อยมาน่ะมีไอลี่ผู้เดียวได้ที่ว่าเราว่าหอม กายหันมาเลย
ขึ้นว่าหอมแกงมาไม่ใส่ผักคะพุ่นใด
โอ้บ่แม่นเด้อ กินไม้เนาะ
โอ้ยไว้เนาะเนาะ
โดยมีแต่สายจวด
โดยโดย
เอากระตัด
ทางอะไรมีแต่ลื่นลื่น
โดย
พอดี
ตัวนี้มันพอดีบ่
พอดีแล้ว
พอดีแล้วเนาะเอาพอดีแล้วก็ตอก
พอแล้วมันเบี้ยว
เบี้ยวแล้วก็ว่าต้นมา มันมาถือ
แต่ว่าปลูกเฮือนตามใจผู้เห็นได้ไง เนาะแม่นบอก
เพื่อนตัดใจผู้บ่
ใส่อีกตัวสองตัวเนาะหลานเนาะ ก็ใส่สองตัวพอดีงามว่าซั่นเลยงามก็ได้เนาะ
ซาลาลา
ว้าย
เอาคนนี้
ละลายบัดนี้
เอ้าเจ้าได้ตะกี้เลยนะ
โอ้ยจะเป็น เฮียนน้ำนอกสละละ โอ้ย พอลืมเลยได้ไหน โอ้ยยังบ่ลืมเนาะว่า
แปลว่ายังพอ
ฮะ
แปลว่ายัง
โอ้ย ทางเนาะ
มาก็
ทั้งหมดนี่
เอาสมมุติจับกันมาเบิ่ง
บ่ได้แค่ ย่อพาขึ้นซอยเดิน
โอ้ทางเอื้อยอ้ายเฮาป้า กินย่างทางนี้สบายดีเด้อ
มามาสบายดีสบายดี
โอ้แกงหน่อไม้ใส่ผักคะ
มียังไงนี่ ในมือน่ะบ่มีแท้
คนต้องสมมติคอยกันทำมาหากินพวกกับเมียเนาะ
โดย
มีหยังให้จ้อยอยู่บ่บอกเด้อ
โดยเอาเดี๋ยวขอโตมาทางนี้ก่อนเด้อบัดนี้เนาะโดย โดย
เอาใหม่แน่ เอาก่อนสองครึ่ง
คนมาครึ่ง
อยู่ครูตั้งน้ำบัดนี้
เอาเป็นไม้เปๆเนาะพอเนาะ เปๆใส่โนย
ไม่สนสักอันน่ะ
สุนเปๆ
สนแน่บ่อันนั้น
น้อยแต่แล้ว
เตอสวดชาติแท้เนาะ
ต้องเอาท่านใจล่ะ
นี่ก็สนตัวนี้ด้วยล่ะเด้อ มันแนบตัวนี้ก่อน
ตัวนี้มันสิว่า
แนบโลดแนบตัวนั้น
เพื่อจะเอาไม้ใส่เฮ้ย
เอาไม้แหนบใส่นั่น
ไปเฮ้ยไปเอาไม้มาแน่เฮ้ย
พาไม้มาแนบไป ນີ້ຄ່ະ ມາ ໄມ້ໄປໃສ່ຕົວນັ້ນກ່ອນ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ເບິດຍາວນະ ໃສ່ໂພະ ນີ້ໃສ່ໂພະ ອັນນີ້ນີ້.
ເອົາຕົວນັ້ນບໍ່? ອັນນີ້ເປັນຫຍັງບໍ່ພັດ? ບໍ່ໄດ້ບໍ່ຕົວນີ້?
ບໍ່ ໃສ່ໂພະທາງໃນມັນ. ໂອ້ ບໍ່ໃຫ້ມັນວ່ຳ
ບໍ່ໃຫ້ມັນເດ້ງເຂົ້າ.
ນີ້ເອີຍ ນີ້ ນີ້ ນີ້
ເອີ ມາ
ເອົາມາ ມາ ມາ ສວດສາດ ສວດສາດ.
ເອົາເຄືອພາຂຶ້ນກ່ອນຊະ
ເພາະມັນເປັນ
ຕົວຢ່າງເລີຍ.
<laughs>
ຕອນນີ້ກໍໄດ້ຖາມ
ເຈົ້ານາຍຊິເປັນຊື່ສາວຫຼ້າພາພັງແລ້ວລະສູນແຮງນີ້.
ເອົາເລີຍເດີນີ້ ເບິ່ງຕະປູດີໆເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ຕະປູ ຕະປູໃສ່
ເອົ້າ ຕົວອື່ນມັນຫຍັງໄດ້ຊະ?
ເອີ ຕົວນີ້ແຫຼະ
ຄືໃຫຍ່ແທ້ ມັນບໍ່ແຕກບໍ່?
ຕົວຫ້ອງທາງໃນ
ຕົວນີ້
ກໍເອີ ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ.
ເອີ ຕົວນີ້ແຫຼະ. ຕອກ ມັນຈະຕອກມືອາດຕະມານີ້.
ເອີ
ໃຊ່ ມັນ
ຕົວຕອກຕົວມາ
ໂອ້ຍ
ຄືມັນຕອກເຖິງທາງໄມ່ເທົ່າ.
ເບິ່ງຊົງນີ້ຊິມ້າງໄດ້ຫຼາຍກວ່ານັ້ນນີ້. ເອີ
ໂອ້ຍ ຫຼ້າເອີຍ ສະໄໝເຮັດແຮງແທ້. ໂອ້ຍ ຂໍນຳທອນຈະເຮັດແຮງໄດ້ຜູ້ນີ້ ໜ້ອຍກໍຕະປູມັນ ໂອ້ຍ ຕອກມັນດີເບິ່ງລູກ. ເອົາອີກສອງດອກເດີ.
ເອີ ລະວັງທາງໜ້າລົດອອກອີກໄດ໋.
ບໍ່ ຕອກໂລດ
ເພິ່ນເຮັດແຮງໂພດເນາະ.
ເຮັດວ່າມີແຮງ.
ຕົວນີ້ຈັ່ງ
ຮ້ອຍແລ້ວເນາະ.
ເອີ
ຕອກ ແລ້ວບອກວ່າຕອກ
<laughs>
ແບບວ່າມັນແຫ້ງອີ່ຫຼີເດ້ ເຮົາຕອກກິນນີ້ຫາ.
ຕົວນີ້ເຮົາຈັ່ງຫ້ອງ
ບັດຕົວແຫ້ງພໍຕອກໃສ່ມືຕົວເອງ.
ຫ້ອງຫຼັງ
ໂດຍ
ກໍຕ້ອງເພິ່ນ
ຕອກເພາະມັນຢູ່ກ່ອນ. ຕອກລະ ມັນຢູ່ກ່ອນ ແລ້ວຈັ່ງນີ້ໄດ້
ກໍຢາກລຸກ ຢາກໄປໄລ່ຖຽງໄລ່ທາງ.
ເອົາ
ໄປເປັນ
ເອົາ
ຕົວນີ້ມັນ
ໃສ່ໂພະ
ເອົາທາງໃນ ເຂົ້າທາງໃນ.
ເອົາ ຕົວຊິໄປບີບມັນກະວ່ຳເຂົານີ້ແຫຼະ ຕົວນີ້ເລີຍບໍ່?
ແລ້ວຕົວຢ່າງມັນຕົວກໍຈະແນບແນບໃສ່.
ເອີ ຢ່າມັນບໍ່ງາມມາແລ້ວ ຢ່າມັນ
ມັນບໍ່ໄດ້ຕ່າງປະເທດດອກ.
ຕົວຊິແນບໃສ່ນີ້ເລີຍບໍ່?
ເອີ ງາມ.
ຄົນໜຶ່ງທາງໃນກໍໄປຈັບ
ຈັບທາງໃນເນາະ
ຈັບທາງໃນນະ.
ດຽວຕອກມືເອງໄດ້.
ນຳເຂົາໂລດ ນຳເຂົານຳກັນໂລດ.
ນຳ ຕອກມືຄາເລີຍບໍ່?
ນຳເຂົານຳກັນໂລດ.
ເອົາເຖາະ
ເລື່ອງຕະປູເລື່ອງ
ເອີ ແລ້ວຖ້າຕ້ອງເອົາຕະປູແປດຕອກເຂົາກໍໄດ້ໃໝ່ນີ້.
ຈັກໜຸ່ມຍາວອ່ະ
ຕະປູເຈັດມັນບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ຕອກກະໂລດ ຕອກກະໂລດ ມັນກໍເອົາກອດພຸ້ນແຫຼະ.
ขู่เลยขู่เลยขู่เลยวันนี้
เออหยุด
เยี่ยมได้พยายามติดตาม
นั่นดิ
แล้วมายืนมันรูดทั้งนั้นทั้งในก็รูด
มาเฮ้ยเอ็งต่อมาถ่วงเนาะ
ไปบอกเลย
ไปเด็กจะพูดยังไงต่อ
แปดท่านเวิร์นแปดนะครับเจ้าเลย
เห็นสนอยู่บ่ล่ะ
ไม่
ตอกมาตอกมา
อันนี้กินดีพวก
เอาขึ้นเทิงบ่
นี่เอาขึ้นมานี่นี่
เอาขึ้นมานี่บ่
นี่
มันตามตูดนี่มันดุ้ง
อย่ามา
เอา ตอกมามันบ่ดุ้งบ่
ไอ้ว่าไม่ตัวไหนก็ไม่ตัวนี้ไม่ตัวนี้ตอกเขามาเลย
บ่เล่นตัวหนึ่งก็ขึ้นเทิงอีกเด้
เออ
แต่ว่าตัวนี้ไม่ตัวนี้มันแข็งไหน
ตัวเขาไปเบิ่งดู
โอ้เราเห็นถือแล้วนั่น
ตอกเขามาเลย
ล่ะ
ไม่
ห่วงก้อนตีได้เดี๋ยวนี้นะก้อนตีเรืออันเดียว
เออถือเขามาโลดมันถือแม่อยู่ดอก
เออ
เฮ้ยดีตาบอกตาแตกเลย
เอา
แค่มันความสลาบาที่ได้ไหมเนี่ย
ตอกมาตอกมา
ต่ออย่างเงี้ยบ่พัด บ่พัดต้องต่ออย่างเงี้ย บ่พัดนี่ต่อย โคตรบ่
ได้ปะ
บ่ได้นะเอาออกเลย
มันแข็งไม่แข็ง
ตาพาเต็กขาไปเลยนี่เขาไปทำประคองแล้วเออ
มันกลุ่ม
ฮะ บ่พอ
มันกลุ่มมันบ่
ไม่ยังค่ะ
ผ่าตัวนี้ค่ะมันสิลายน้อยกว่าเนาะ
เอาเฮ้ยต่อเลย
ตอกตอก
สลา
อุสลาลาก็มีแล้วตัวนี้เนี่ย
เออได้แล้วได้แล้ว
มัน คิว
ลูกพากระตาดได้อันนี้
ได้แล้วได้ต่อเฮ้ยต่อ
ตอกมา
เจ้าบ่เอาพาเบียร์นะมีบ่พานั่นนะ
บ่แล้วให้บ่พัดเอาที่มันนี่
มาคนตีมา
บ่เป็นอันพานะฮะนะเด้อเอาไม้นั่นนะแนบ
เจ้าเอาตัวนี้นอนนี่เนียบมัน
แม่น
เนี่ยเขาตอกนั่นน่ะตอกเอาตัวนอนนี่เนียบ
จะไปเอาสบู่ให้ไป
แล้วบัดนี้
แปะเลยเติด
เออแล้วต้องเอาตัวนี้เนียบเอามา
เรียบร้อย
ยัง
มาอีกลองนึง ตอกส่วนลุ่มมันก่อน
ใส่ทางกลางอีกเด้อ
บ่ถึงบ่ถึง
ตัวบ่ถึงบ่
บ่เอ็งว่าปูนี่
บ่ถึงบ่ตัวฮะ
ถามถอยแล้ว
เติดเติด
เห็นบ่นี่ตอก
เติดเติดเติด
นำลงเลยนะไอ้ล่ะ
นำลงเลยล่ะนำลง
นำลง
เอาเล็บไม้ได้ล่ะ บ่ได้เราเป็นน้ำปลาเลย
นำลงเลยเออต่อเล็บไหม
หรือว่าบ่มีแนวเติมกำลังให้เอ้ยล่ะประจัก
เอาแล้ว
ลืมไปเรื่องที่เมียไปโอ้ย ยาและอดเอาเถอะบัดเมียจะไปกิน
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเฮ้ย
เออ นำเลยบัดนี้
ออกมา
เอาไม้ตัวนี้ใส่
มาแน่ไป
บ่ให้สิจับ
เออมาเอซิแน่
ตอกมือสองเทื่อหลาบแล้วนะ
โอ้ เออเอาไม้ตัวนี้
คอนเลย อย่าแต่ตอกไม้บ่เซิงหั่นแหละ
ชุดทับพาบ่ได้
เออโอเคได้แล้วบัด เออเยี่ยม
ได้แล้วได้แล้ว
ก็จะเป็น
ฝาเหลี่ยมนี่พอเนาะ
โอ้ยเฮ้ยต้องงะออกกระตอกใส่บางไม้เลยมันสิยากไง
นั่นน่ะประพัดวันนั้นน่ะ ทางนี้มันนี่
เฮ้ยเอาตะปูตัวนี้ออกกัน
ตอกน้ำเขารถเออ
แม่ของงานก็ได้ เนี่ยเปิดมันแล้วก็เอาตัวนี้ซอยตั้ง
คือเด้ๆบัดนี้
มันบ่ถึก นี่พยายามมันแตกเนาะ
อ่ะเดี๋ยวอีกแผ่นหนึง
เอาแต่ตัวนี้มัน
เอาตัวนั้นมาก่อน
เอาตัวนี้ใส่
ตัวนี้มันได้ตัดครึ่งเลย
บ่ใส่เกลือ
นี่ไปก่อนไม่ได้ ทุบแพ้ได้บ่
เดี๋ยวไปก่อน
เอาผ้าเลย เอาผ้าก่อน
ข้าวก่อน ทางขึ้น
โทรพาไม่เฮียได้บ่บัดนี้
เอาแนบโลด
เนี่ยมาเลยค่ะ ตอกแน่เลย
แต่แล้วขนาดตอกจากบอลนี้เนาะ
แนบโลดแนบโลด
แน่เลย ได้แล้ว
โอเคแล้วตอกเลย
เอาทุก ต่อขอบคุณครับเอา
<laughs>
ວ່າໄປນີ້ລະ ນີ້ລູກຊິງັດເຂົ້າໃຫ້ນີ້ ອັນກໍຕໍ່
เก็บตอนนี้แล้วกัน
ງັດເຂົ້າມາທາງຕໍ່ເລີຍ ຕໍ່ມາຮອດນີ້ກ່ອນ ຕໍ່ມາຮອດເຄິ່ງກາງກ່ອນ.
ດຽວໃຫ້ທາງບ່າວພັດອອກມາພີ້ກ່ອນເນາະ ດຽວໃຫ້ທາງສາວຫຼ້າເພິ່ນອັນເຮັດໄປບັດນີ້ ດຽວຈົບຄລິບກ່ອນເນາະ. ມາ ມາ ມາພີ້ກ່ອນ ໄປ ດຽວໜີບໄມທາງເພິ່ນ ກະຊິໄດ້ແຈ້ງເນາະວ່າພາກສ່ວນທີ່ວ່າບໍ່ດັງບໍ່ ບ່າວຖາ ກະເປັນເງິນທາງສາວມຸກດາແດ່ເນາະ ແລ້ວກະເປັນທາງແມ່ຕິກ ເພິ່ນກະສົມທົບມາຊ່ອຍກັນເນາະ ຊ່ອຍສ້າງຫໍໃຫ້ທາງບ່າວພັດເພິ່ນ.
ໂດຍ
ໂດຍ ກໍຖືວ່າຄືຊິໂລ່ງມົກໂລ່ງໃຈແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ມີແຕ່ວ່າພາກສ່ວນທີ່ເຫຼືອນັ້ນ ຖ້າວ່າມີງົບເຂົ້າມາ ເຮົາຈັ່ງຕໍ່ເຕີມເຂົ້າອີກເນາະ. ໂຕຍັງອີກຫ້ອງໜຶ່ງເນາະ. ໂດຍ.
ໂດຍ.
ຄືໂຕນີ້ມັນຈຳເປັນ ເຮົາກໍເລີຍເອົາໂຕນີ້ກ່ອນ.
ແລ້ວກະຕໍ່ເຕີມຈາກນັ້ນກະ ທາງບ່າວພັດກະ ຄັນວ່າບໍ່ມີແລ້ວກະບໍ່ເປັນຫຍັງ ທາງບ່າວພັດກະ ຄັນວ່າຢາກໄດ້ທີ່ສຸດກະຄືຢາກໄດ້ເຄື່ອງໃສ່ຫໍກ່ອນ. ເພາະວ່າບ່າວພັດຢາກເລັ່ງໃຫ້ມັນທັນພາຍໃນມື້ວັນສຸກ.
ໂດຍ.
ກໍຄືເປັນຂັນໝາກເບັງ ແລ້ວກະທຽນບູຊາ
ໂດຍ.
ແລ້ວກະເຄື່ອງຂອງທີ່ບ່າວພັດທີ່ຄ້າງຄາເຫຼືອຢູ່ຫັ້ນກະມັນຫັກມັນເພ ແລ້ວກະບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຂາດຫຍັງເຫຼືອຫຍັງ ມື້ອື່ນເຮົາຈັ່ງມາຄົ້ນຄວ້າເບິ່ງນຳກັນ.
ໂດຍ.
ກະຢາກໃຫ້ທາງສາວມຸກດາເຂົ້າມາເບິ່ງອີກ ມື້ອື່ນເຮົາຊິເອົາເຄື່ອງລົງມາເຊັດ.
ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້ເນາະ.
ແລ້ວກະ <coughs> ທາງເຮົາກະຄັນວ່າໂຕນັ້ນບໍ່ໄດ້ບໍ່ພໍ ເຮົາກະປະແບບນັ້ນ ເຮັດຈັ່ງໃດເຮົາກະຍັງຊິໄດ້ຍົກໄດ້ຍ້າຍຢູ່.
ໂດຍ.
ກະຕອນນີ້ກະເຮົາໄດ້ພຽງຫ້ອງບູຊາແລ້ວ ເຮົາກະດີໃຈແລ້ວ ສາວມຸກດາເອີຍ.
ໂດຍ. ເອົ້າ ບັດນີ້ກະຢ້ານແບັດເບິດເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວໃຫ້ ກ່ອນອື່ນກະໃຫ້ທາງບ່າວພັດເພິ່ນກະຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເນາະ ທີ່ວ່າຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ອຍເນາະ.
ເພິ່ນຢູ່ຝັ່ງໄທເນາະ
ອາເມລິກາເນາະ.
ອາເມລິກາເນາະ. ໂດຍ. ຊື່
ແມ່ຕິກ
ແມ່ຕິກເນາະ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ກະລູກຢາກຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງແມ່ຕິກເນາະ ແລ້ວກະຢູ່ຝັ່ງອາເມລິກາ ແລະ ທີ່ຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ອຍຄອບຄົວເຮືອນຊານຂອງລູກ.
ໂດຍ.
ກະເຫັນທາງລູກນີ້ກະຂັດຂ້ອງໝອງໃຈທາງການບູຊົມບູຊາ ຂອບມົກຂອບໃຈເດີແມ່ເດີ ຂໍໃຫ້ແມ່ຢູ່ດີມີແຮງ ແມ່ປາດຖະໜາສິ່ງໃດໃຫ້ແມ່ໄດ້ດັ່ງສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາ ວ່າແມ່ຢູ່ໃນການຄ້າການຂາຍ ໜ້າທີ່ການງານ ຂຶ້ນເໜືອລົງໃຕ້ ທາງໃກ້ທາງໄກ ຂໍໃຫ້ແມ່ໄດ້ແຕ່ຄວາມສຸກກາຍ ຄວາມຈະເລີນເດີແມ່ເດີ. ແລະກະຂອບພະຄຸນທັງສາວມຸກດາ ແລະກະບ່າວທາເດີ ສາວມຸກດາ ບ່າວທາ ຂໍໃຫ້ບ່າວທາຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງຕະຫຼອດໄປ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດໃຫ້ໄດ້ດັ່ງສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາເດີ ບ່າວທາ ສາວມຸກດາເດີ.
ໂດຍ.
ຂໍໃຫ້ປີໃໝ່ປີເໝືອນມາຮອດແລ້ວ ຂໍໃຫ້ບ່າວທາກັບສາວມຸກດາ ຂໍໃຫ້ຈະເລີນໜ້າຕໍ່ໄປ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດຂໍໃຫ້ໄດ້ດັ່ງສົມໃຈເດີ ສາວມຸກດາເດີ. ຂໍໃຫ້ຈະເລີນຈະເລີນ ໃຫ້ບ່າວທາກັບສາວມຸກດາ ເປັນສະພານບຸນກັບຜູ້ທຸກຜູ້ຍາກພາຍໜ້າຕໍ່ໄປເດີ ບ່າວທາເດີ. ສາ ธุ
เนาะ
โดย โอเคเนาะ
บัดนี้ก็ให้ดีให้เซาเนาะ บัดนี้เนาะ โดย ก็มีแต่บริบัติฮักษาที่เฮาเคยเฮ็ดมาก็เฮ็ดคือเก่าบัดนี้เนาะ ก็คือสิโล่งมุกโล่งใจแล้ว เพราะว่าไม้แป้น ไม้ปงไม้แป้นเฮาก็ปูเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
เอา สำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวกลับป่าเด้อ มีแต่ว่ามื้ออื่นก็มาติดตาม
สบายดี
โดย โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางแม่ติ๊กหลายๆ เด้อเนาะ หรือว่าทางแม่ฮักสาวมุกดาเนาะ ที่ว่าเพิ่นได้สมทบงบมาเพิ่มเติมซอยกันเนาะ ทางสาวมุกดาก็เป็นเงินที่ว่าทางอ้ายฮักเพิ่นฝากไว้ให้ซอยเหลือ หรือว่าเป็นต้นทุนเนาะ กะจกออกมาซอยบ่าวพัด แล้วก็พอดีทางแม่เพิ่นกะสมทบงบเข้ามาซอยกันเนาะ จั่งใดกะขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ทั้งสองก้ำสองฝ่ายเด้อ ที่ว่าไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางสาวมุกดาเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะ ขอให้อ้ายและแม่จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ปีเก่าผ่านไป ปีใหม่ผ่านเข้ามานี้ ขอให้อ้ายและแม่พ้อแต่ความสุขความเจริญเด้อ สิเฮ็ดธุรกิจการงานอันใดก็ขอให้ราบรื่น ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อ ทางแม่และอ้ายเนาะ ท้ายนี้ก็ขอให้เพิ่นพ้อแต่ความสุขความเจริญเนาะ สุขทางกาย สบายใจ สบายทางใจเนาะ เดินทางไปมาทางใดก็เดินทางด้วยความตลอดปลอดภัยเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าผิดพลาดประการใด ทางสาวมุกดาต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อ ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี